ได้ยินว่าเด็กๆจะกลับบ้านในวันหยุดสุดสัปดาห์ แฟรงค์มีความสุขมาก ทำความสะอาดห้อง และตัดแต่งกิ่งไม้ ไปซุปเปอร์มาร์เก็ต เพื่อซื้อไวน์ระดับพรีเมียม แต่มืดแล้ว ได้รับข้อความในโทรศัพท์ของเด็กๆอีกครั้ง อีกคนต้องทำงานล่วงเวลา เด็กชายอีกคนไม่สบาย สรุปว่าทั้งสี่ปล่อยให้พ่อรอก็ พ่อผิดหวังแล้วต้องอยู่ในตอนกลางคืน เตรียมสเต็กไว้ ทอด และกินคนเดียวในวันรุ่งขึ้น แฟรงค์ตัดสินใจ หากเด็กๆยังไม่มีเวลากลับบ้าน จากนั้นจะไปเยี่ยมพวกเขาด้วยตัวเองก็แล้วกัน เด็กสี่คนในสี่เมือง แฟรงค์หัวใจวายจึงขึ้นเครื่องบินไม่ได้ เก็บของเสร็จแล้ว เขาก็ไปคนเดียวบนถนนตลอดทางเขาแสดงให้น่าตื่นเต้น ผมแค่เป็นแค่คนทำความสะอาดเสา แต่ดูสิ ลูกของผมโดดเด่นแค่ไหน ลูกชายคนโตเป็นวาทยกรคนเล็กเป็นศิลปิน ลูกสาวคนเล็กเป็นนักเต้น ลูกสาวคนโตเป็นผู้จัดการอาวุโสของบริษัทแห่งหนึ่ง ความภาคภูมิใจไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำเลย ไม่รู้ว่านั่งรถไฟมานานแค่ไหนแล้ว ในที่สุดก็มาถึงสถานีแรก ลูกชายคนเล็กอาศัยอยู่ในนิวยอร์ก แต่กดออดอพาร์ตเมนต์ตลอดก็ไม่มีใครรับสาย เขารออยู่นอกประตู รอจนกว่าเขาจะหลับไป ยังไม่เห็นลูกชายกลับมา ในที่สุดเขาก็ทำได้เพียงหยิบกระเป๋าเดินทาง และจากไปอย่างเงียบๆ ข้างๆนั้นมีแกลเลอรี่ที่ยังคงเปิดไฟอยู่ แฟรงค์เดินไปดู มีรูปลูกชายของเขาแขวนอยู่ข้างในในทันที เขาก็ดูเหมือนจะเห็นลูกชายตัวในของเขา นั่งรถจักรยานค่อยๆ มาถึง ผ่านคืนนอนไม่หลับ พรุ่งนี้ คนแปลกหน้าไปเปิดประตูให้เขา แต่ลูกชายของเขายังไม่กลับบ้าน เขาแค่อยากทิ้งจดหมายที่เขียนไว้ล่วงหน้าตรงทางเข้าประตู พ่อนี่เอง พ่ออยากทำให้ลูกประหลาดใจ แต่ลูกไม่อยู่บ้าน โทรหาพ่อนะ ผ่านการเดินทางไกลอีกครั้ง ในที่สุดก็มาถึงสถานีที่สอง นี่คือคฤหาสน์ของลูกสาวคนโต หลานชายเปิดประตู แข็งแรง ไม่มีอาการป่วย แต่อย่างใด เขาผ่านคฤหาสน์เห็นลูกสาวยืนอยู่ริมสระว่ายน้ำคุยโทรศัพท์ ก็เลยผิวปากทันทีหนึ่งครั้ง ในขณะนั้น ลูกสาวเหมือนได้ย้อนวัยเด็ก พ่อ ลูกสาววิ่งเข้าหาเขา แม้ว่ากำลังยิ้ม แต่มีคำใบ้ของความไม่แน่ใจบนใบหน้า ตกกลางคืนลูกเขยก็รีบกลับ ทั้งครอบครัวรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน หลานชายไม่เคารพพ่อ ทันใดนั้น บรรยากาศก็เปลี่ยนไปอย่างน่าอึดอัด แฟรงค์อยากหยุดต่อไปอีก2-3 วัน แต่ลูกสาวบอกครั้งนี้ไม่ดี พรุ่งนี้เธอ และสามีต้องไปทำงาน แฟรงค์พูดว่าไม่เป็นไร พ่อจะเล่นกับหลานตัวเองได้ แต่ลูกสาวบอกว่า หลานต้องไป summer camp พรุ่งนี้ กลับไปบอกหลานชายของเธอต้องไป summer camp ในวันพรุ่งนี้ จริงหรอ เด็กๆ จะไปที่ไหนในช่วง summer camp ผมไม่รู้ครับ พวกเขายังไม่ได้บอกผม เห็นได้ชัดว่าต้องการขับไล่เขา แต่แฟรงค์ยอมรับอย่างใจเย็น วันรุ่งขึ้นเขาเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง สถานีต่อไปคือไปเยี่ยมลูกชายคนโต เขาคิดเสมอว่าลูกชายของเขาเป็นตัวนำ เพราะในวงซิมโฟนีออเคสตรา ผู้ดำเนินรายการคือบุคคลที่มีฐานะสูงสุด แต่เมื่อเขาจะไปที่นั้นเพื่อค้นหาก็ได้รู้ว่า เขาแค่เป็นแค่มือกลองในวง การปรากฏตัวของพ่อหยุดชะงักการซ้อมของวง ลูกชายอึดอัดลงจากเวที พ่อ มาทำอะไรที่นี่ ลูกไม่ดำเนินหรอ วันนี้ไม่ใช่ผม มองไปที่ใบหน้าผิดหวังของพ่อ ลูกชายยังลังเลที่จะไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติม หลังจากซ้อมเสร็จ เขาบอกว่าอยากอยู่ เล่นกับลูกชาย 2-3 วัน แต่ลูกชายบอกว่าคืนนี้ต้องไปทัวร์ยุโรปทำงาน ตอนบ่ายต้องแพ็คกระเป๋า ผู้เป็นพ่อไม่พูดอะไรอีกแล้วจากไป เมื่อกำลังจะบอกลาพ่อ ลูกชายเรียกพ่อกลับ ผมขอโทษที่ไม่สามารถใช้เวลากับพ่อได้มากนัก ผู้เป็นพ่อไม่รู้ว่าจะตอบสนองอย่างไร เพียงแค่พยักหน้าลาลูก แต่เขาไม่รู้ว่าลูกชายมักจะกังวล แอบตามเขาไปที่สถานี จริงๆแล้วการเดินทางทั้งหมดของเขา เด็กๆทุกคนรู้ดี ดังนั้นมักจะหาวิธีหลีกเลี่ยงเขา เพราะน้องชายคนเล็กมีปัญหา อพาร์ตเมนต์ของเขาว่างเปล่าในไม่ช้า แฟรงค์เห็นคนเร่ร่อนในอุโมงค์รถไฟใต้ดิน เขาดูเหมือนลูกชายของเขา มีความใจดี ให้เงินเขา โดยไม่คาดคิดชายหนุ่มลุกขึ้นยืน และขโมยกระเป๋าสตางค์ของเขา คนแก่แต่แข็งแรง ผลักดันเขาออก แต่ยาร่วงลงพื้น ยานี้ถูกกำหนดโดยแพทย์ก่อนที่เขาจะจากไป เขาป่วยเป็นโรคหัวใจต้องกินยาถูกเวลาทุกวัน แฟรงค์ขอร้องให้คนพเนจรคืนยาให้เขา แต่ผู้ชายคนนั้นใช้เท้า บดยาด้วย แฟรงค์ก้มหน้า รวบรวมเศษเล็กเศษน้อยที่เหลืออยู่ กลับมาที่โรงแรมก็เอาแป้งเข้าปาก เพราะมียาเหลืออยู่น้อยมากเท่านั้น หลังจากความทุกข์ทรมานมากมาย ในที่สุดเขาก็มาถึงสถานีสุดท้าย เมืองของสาวน้อย โชคดีที่สาวน้อยไม่ทำให้เขาผิดหวัง เช่ารถหรู หัวเราะ และพูดคุยตลอดทาง ลูกสาวของเขาก็พาเขามาที่อพาร์ตเมนต์สุดหรูของเธอ ปล่อยให้เขาอยู่ในห้องใหญ่ด้วย ในขณะเดียวกันมีเพื่อนบ้านที่กำลังอุ้มทารกเข้ามา ขอให้ลูกสาวเขาช่วยดูแลหนึ่งคืน ลูกสาวอยากปฏิเสธ แต่แฟรงค์ตกลง สดชื่นมาก ในมื้อค่ำแฟรงค์พูดกับลูกสาวตัวน้อย เขามีแผนจะกลับขึ้นเครื่องบินในวันพรุ่งนี้ เพราะเขาเห็นได้ว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ไม่ใช่เป็นของลูกสาว เขาไม่อยากเธอทำตัวให้เหนื่อยเพราะเขา ในช่วงเวลาที่บอกลาลูกๆของเขา เขาถามคำถามเดียวกันหมด มีความสุขไหม มีความสุขมาก มีความสุขไหม ครับ แน่นอนคุณมีความสุข มีความสุขไหม น่าดีใจที่มีคนจ่ายเงินให้ผมเล่นคนนงก็มีความสุขแน่นอน แต่เขารู้ว่าพวกเขาไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น บนเครื่องบินกลับบ้าน โรคหัวใจกำเริบ หลังจากอยู่ในอาการโคม่า เขาฝันถึงความฝัน เขาถามสิ่งที่สงสัยในใจ พ่อสงสัยมาตลอด ว่าทำไมหลอกพ่อ ปรากฏว่าเขาพบจริงๆในไม่ช้า เด็กๆกำลังซ่อนบางอย่างจากเขา ลูกสาวคนโตเลิกกับสามีไม่นาน ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างลูกเขย และหลานชายจึงตึงเครียดมาก วงดนตรีที่ลูกชายคนที่สองกำลังเล่น นอกจากนี้ยังไม่มีแผนทัวร์ยุโรป ไม่มีการแสดงอะไรในคืนนั้น และลูกของเพื่อนบ้าน จริงๆแล้วเป็นลูกของลูกสาวคนเล็ก เด็กๆกล่าวว่า เรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่ได้บอกพ่อ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าลูกต้องการทำร้ายพ่อ เลนเคลื่อนที่กลับสู่ความเป็นจริง ฟ้าร้องดังสนั่น เขาถูกนำตัวไปที่รถพยาบาลของโรงพยาบาล แฟรงค์ตื่นขึ้นมาบนเตียงในโรงพยาบาล เด็ก3 คน อยู่เคียงข้างเขา มันน่าขัน ต้องมีปัญหาเกิดขึ้น จึงครอบครัวสามารถรวมกันหรอ แต่ลูกชายคนเล็กไม่เคยปรากฏตัว แฟรงค์เริ่มสงสัยเล็กน้อยถึงลางสังหรณ์ไม่ดี เขาถามไปเรื่อยๆ ในที่สุด ลูกสาวคนโตก็ยอมบอกความจริง น้องชายของเราเสียชีวิตไปแล้วพ่อ ตั้งแต่แม่ตาย สถานการณ์น้องชายมักไม่ค่อยดี ในสัปดาห์ที่พ่อไปเยี่ยมลูก น้องจะเดินทางไปต่างประเทศ โชคร้ายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เราจึงไม่อยากให้พ่ออยู่ต่อ ดังนั้นทุกคนจึงหาข้อแก้ตัวเพื่อหลีกเลี่ยงพ่อ ไม่ใช่ ทุกคนเข้าใจผิดแล้ว คนที่ตายไม่ใช่ลูกของฉัน มันเป็นลูกชายของฉันไม่ได้ หลังจากหายป่วยแฟรงก์ก็กลับบ้าน ดูภาพที่ถ่ายกันทั้งครอบครัว เขาตัดสินใจอีกครั้ง เขาจะกลับไปนิวยอร์ก มีโชว์รูม ข้างในเป็นรูปลูกชายคนเล็ก ผู้หญิงขายภาพวาดเล่าให้เขาฟังว่า ภาพวาดขายได้แล้ว เขาจากไปด้วยความผิดหวัง ผู้หญิงคนนั้นไล่ตามอีกครั้ง ปรากฏว่าเธอเพิ่งเห็นชื่อของเขา เพิ่งรู้ว่าเขาคือพ่อของศิลปินผู้ล่วงลับ เธอพาเขากลับไปที่หอศิลป์ บอกว่าลูกชายของเขามีภาพวาดที่ไม่ได้ขายมานานแล้ว มอบของขวัญเป็นที่ระลึกให้เขา เป็นภาพเสาไฟฟ้าท่ามกลางหิมะ มืดมน ธรรมดา คนอื่นๆ จะไม่ทราบแน่นอน นี่คือผลงานที่แฟรงค์ทำมาตลอดชีวิต เช็ดคราบสีบนเสาไฟฟ้ายากมากน่าเบื่อมาก แต่ในสายตาของลูกชาย มันมีออร่าที่แตกต่างกันมาก ฉันคิดว่า ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ เขาจะพูดว่า ขอโทษจริงๆ ไม่สามารถกลายเป็นความภาคภูมิใจของพ่อได้ แต่เมื่อเทียบกับการเป็นศิลปิน ผมภูมิใจมากกว่าที่ได้เป็นลูกชายของพ่อ คริสต์มาสมาแล้ว แฟรงค์ยุ่งขึ้น ซื้อไวน์และต้นสน ครั้งนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป ลูกๆกับเขาแขวนไฟสี และทำอาหารเย็น หลานชายกำลังเล่นเกมบนโซฟา ลูกชาย และลูกสาวกำลังยุ่งอยู่ในครัว แม้ว่าแม่ และน้องชายจะไม่มีอีกแล้ว แต่ความคิดถึง และความรักยังคงอยู่ คุณบอกว่าสิ่งที่ขาดหายไประหว่างเรากับพ่อแม่คือการสื่อสารใช่ไหม ไม่ใช่ มันคือกลายเป็นเพื่อนกัน